ชื่อว่า
เสียปากให้ดังนะกี่เอ้ย
จ้า
น้ำมันกินข้าวบ่น้องมีสระบูดแท้ ยิ้มแน่จ้าอย่าหน้าบูดลาย เอาเงินไปซื้อกาแฟนะเราดูมันถอนเข้าไป
มันเป็นไปซื้อ
อิ่มมาก พี่เขาเลยอิ่มแห้งพี่น้อง เดินทางไปสระบุรีนะครับ อำเภอหนองแค อำเภอหนองแค จังหวัด สระบุรี FC น้องไรอันสวัสดีครับหนุ่มสุดหล่อสวัสดีครับ สวัสดี FC น้องไรอันด้วยนะครับ FC ไรอันน่ารักน่ารักแต่ละคนอ่ะ ซื้อกาแฟบ่ คือว่าโทษเอาย่าไปยังไง อยากเข้ากลุ่ม ครั้งแรกค่ะแนะนำด้วยนะคะแสดงวันไหน ถ้าเป็นละครแสดง วันที่19นะครับ ถ้าเป็นละครแสดงวันที่19นะครับ เอาไปบอกเงิน แล้วเธอย่างไปยังสนามเมื่อกี้ เออ เอายังไม่ได้ไปมาอย่างทื่อขึ้นยางไปหามันเมื่อกี้นี่ เธอไปหาหรือเปล่า ไม่ไกลครับแค่70 โล
เอาถุงเท้าไปจะซื้อไว้ไหม
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหนก็ได้แม่ สักบาทแม่
เอาแบบ20 บาทก็พอ
เท่าไหร่จ๊ะ
แบบข้อสั้น คู่ละ20ครับ
เอาถุงจ้า ได้จ้า เท่าไหร่ครับราคากลุ่มปิด129 บาทครับ ผมขายราคานี้ตลอดเวลาผมขายราคาเดิมทุกงานงานไหนก็ขายราคาเดิมเพราะว่า ผมเป็นราคามาตรฐานครับราคาแบบ ราคารวมภาษีแล้ว จังไดซีฮูว่าเพจปลอมผู้ใหญ่บ้าน เครื่องหมายติ๊กถูกอีแม่ เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มันเบิ่งบ่ยากคันเพจจริงมันจะมีติ๊กสีฟ้า คันเพจปลอมมันจะบ่มีติ๊ก เป็นรูปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแมนอยู่แต่ว่า บ่มีเครื่องติ๊กถูก คันติ๊กถูกนี่คือ ติ๊กถูกนี่คือ ของจริงได้รับเครื่องหมาย Verify จาก Facebook ผมคือฟังคือฟู่ดิ ผมคือตัง นครชัยสูตรไอ้น้ำมันเต็มๆ เอ้าหรอ ตอนนั้นเห็นมันมีควันอะไรไม่รู้มาเต็มเลยควันลอยมา เยอะไปหมด ซื้อถุงเท้าคู่ละ20 บาท ได้ไหมจ๊ะแม่ กุญแจน้ำผู้ใดนะตีบ่
นัตตี้สตาร์ทรถไปแล้วจ้ะ
อ๋อโอเค เขามีน้ำเปล่าดื่มใช่ไหม ผู้ชายอะไรมองแล้วไม่น่าเบื่อเลยอ๋อผู้ชายคนอื่นจ้า <laughs> ผู้ชายคนอื่นใช่ไหมไม่ใช่ผู้ชายคนแบบนี้ ไม่ใช่คนนี้แล้วกันคนนี้ดูแล้วน่าเบื่อ อย่านาบูดลายวันนี้อายยิ้มหรือยัง สีฟ้าฟ้าแมน เดี๋ยวสิเดะใส่เบิงเด้อเพจจริงเพจปลอมมันเบิงบ่ยากเลยคุณแม่ เพจจริงเพจปลอมมันดูไม่ยากนะให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย เพจจริงแบบนี้ มันจะมี เครื่องหมาย นี่แม่
นั่นแหละคือ ขางมันคือ
เนี่ย ของจริงเนี่ยเวลาดูโพสต์นะ เห็นบอกว่าย่ามันเด่งมันจะมีสีฟ้าๆเห็นบ่ อีแม่เห็นบ่นี่นี่นี่อีแม่เห็นบ่นี่ เนี่ยกดออกไปแล้วมันจะเป็น เพจพยาบาลเพี้ยนเลยนี่ เครื่องหมาย verify นี่ นี่เพจจริงเห็นบ่นี่มันบ่ได้เบิ่งยากเลย คันเฟซส่วนตัว Facebook ที่ติวุฒิวารุ่นนี่ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกจังซี่เห็นบ่ ได้สุด เพจปลอมเพจจริงดูอย่างไรเนี่ยมันจะมีอันเนี้ยเห็นไหม ได้รับเครื่องหมายยืนยันจาก Facebook นี่ ถ้าเป็นเพจผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นตัวนี้ นี่ เห็นบออีเมลเห็นบอ อีเมลเห็นไหมครับ อีเมลเห็นบอ อีเมลพากันซื้อบัตรไป อีเมลซื้อบัตรกลุ่มปิดไปเหมือนเลี้ยงเขาสิมีหมอลำคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำเด้อ น้องแคสระบุรีตอนนี้สมาชิก500กว่าแล้วนะครับ500กว่าแล้ว บอสที่นครปฐมหล่อมากหล่อกว่าเมื่อก่อนอีก <laughs> ดวงขึ้นแล้วไงแต่ก่อนดวงตก แต่ก่อนดวงตกจ้า ฟังเมแซมก็เป็นเพื่อนเพื่อนก็ฟังฉันนั่งมาฟังฉันก็บอกเพื่อนมาเนี่ย มึงเหยียบ มือตลอดเวลานั่นเนี่ยที่
แม่นเดี๋ยวไปล้าง
จะขอรบพระเมตรพระจิต รับบอได้
บ่อยพ่อ
สิให้เฮ็ดจังได้ น้ออายมีผัวแล้ว ซ้อมเพลงไก่ตาฟางดีกว่า ซ้อมเพลงไก่ตาฟางดีกว่าคืนนี้จะร้องเพลงไก่ตาฟาง บนเวที กาแฟร้อน เมื่อรักของเราต้องจบ เพราะเธอไปคบคนใหม่ ตัวฉันก็จะทำใจ ตัดใจถือว่าเป็นกรรม ความดีที่ฉันมีให้ เธอไม่เห็นสิ่งที่ทำ เธอไม่เคยจดเคยจำว่าฉันรักเธอเท่าไร พูดไปใครเขาจะเชื่อ เมื่อเสือมันโดนสวมเขา ตักน้ำชะโงกดูเงา ไม่เห็นเขาที่บนหัว ความรักทำให้ลุ่มหลง ทำคนหน้ามืดตามัว เห็นจากนั้นเป็นดอกบัว มืดมัวเหมือนไก่ตาฟ้า กว่าจะรู้ใจแทบสลาย รักเธอแทบตาย เธอไปจากฉัน เธอไปรักกันตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้ทัน คนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย ซ้อมซ้อมซ้อม ซ้อมเพลง ผู้หญิงหน้าตาดีๆ ท่าทีเรียบร้อยอ่อนหวาน ที่แท้เธอคือซาตาน นางมารกิเลสตัณหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนล้อเสพสมกามา เสแสร้งแกล้งอมารยา หลับตาเธอคิดนอกใจ อย่าหลงเด้อมาได้อย่าหลงเลยเด้อ ซื้อบัตรมาฟังเพลงนี้นะครับ ผู้หญิงที่ให้สวยที่สุดในโลก กว่าจะรู้ใจแทบสลาย รักเธอแทบตาย เธอ อ๋อสุดท้าย รักเธอแทบตาย สุดท้ายเธอไปจากฉัน เธอไปรักกันตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้ทัน คนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย โซโล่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  ผู้หญิงหน้าตาดีๆท่าทีเรียบร้อยอ่อนหวาน ที่แท้เธอคือซาตาน นางมารกิเลสตัณหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนล้อเสพสมกามา เสแสร้งแกล้งอมารยา รับตาเธอคิดนอกใจ ก็หวานปะ กาแฟดำนะครับ กาแฟดำ
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบ
ขออนุญาต <coughs> ร้องเพลงนี้ค่ำคืนนี้นะฮะบนเวทีคอนเสิร์ตโตเกียว นะครับ ให้มีเสียงด้วยค่ะคามา
เงียบให้มีชู
เพลงนี้ก็จะได้กลับมาร้องอีกเพราะว่า จะทำเป็นโชว์เปิดตัวเพลงมีพี่เมียพี่มีชู้ เพลงมีพี่มีชู้ก็คือ ชิมหน่อยวันนี้แม่
ได้ค่ะหอม
ชิม FC บังกันเด้อ คำหนึ่งกันละกันพ่อ อุ้ยแห้คอไหมนี่
หอมอยู่ เป็นใบเตยชิวๆเห็นไหมอร่อย
มันจะหย่ำอยู่ จะอร่อย
เห็นไหมอร่อย
เราไปทำซีนกันใช่ไหม
คืนนี้มาฟังเพลงนี้นะครับเจอกันคืนนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ลงไลน์ก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ คืนนี้หนองแคสระบุรีครับผมสวัสดีครับ